สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะสำหรับคันนี้สายสะสมห้ามพลาดนะคะ 1,100 คันทั่วโลกค่ะ Harley Davidson Fat Boy นะคะคันนี้เป็นตัว Anniversary 115 ปีค่ะ รถปี 2018 เป็นคันที่ 725 ใน 1,100 คันทั่วโลกค่ะสำหรับเลขไมล์อยู่ที่ 8,555 ไมล์ค่ะ สำหรับพี่ใหญ่ Harley Davidson Fat Boy คันนี้นะคะ สเปคของตัวรถค่ะ คันนี้เป็น 1HD เลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถที่ผลิตอเมริกาค่ะนำเข้าจากอเมริกา คันนี้คือ Made in USA แท้แน่นอนนะคะ เครื่องยนต์ค่ะเป็น Milwaukee X 114 Cubic นะคะ 1,868 cc ค่ะสำหรับสีของตัวรถเป็นสีพิเศษนะคะ เป็นสี Limited นะคะ แล้วก็เป็นตัวเก็บสะสมค่ะ เป็นตัวครบรอบ 115 ปี Anniversary สีของเขามีชื่อสีว่า Legend Blue and Vivid Black นะคะ ก็คือสีน้ำเงินในตำนานตัดกับสีดำเงานั่นเองค่ะ พาไปดูdetail ใกล้ๆนะคะ สีน้ำเงินของเขาค่ะจะมีเส้นที่เป็นสีฟ้าตัดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดกับสีดำเงานะคะ มีเพจที่เป็นโลโก้เฉพาะ 115 ปีเท่านั้นนะคะ ก็คือเริ่มก่อตั้งตั้งแต่ 1903 นะคะ จนถึง 2018 นะคะ ก็คือครบ 115 ปีของ Harley Davidson นั่นเองค่ะ สีสวยมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ฝา timer นะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ ก็จะเขียนว่า 115 ปี Anniversary นะคะ เบาะค่ะก็จะเดินนะคะ เป็นด้ายสีฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ งาน detail มากๆค่ะ ถัดมากลางถังน้ำมันนะคะ ก็จะมี 115 ปี Anniversary นะคะ แล้วก็ Vehicle Number ก็คือเป็นคันที่ 725 ใน 1,100 คันทั่วโลกเลยค่ะ สายสะสมจริง ๆ นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะทำ powder coat ดำทั้งคันเลยดุมากๆนะคะ ของแต่งค่ะท่อเป็น Vance & Hines กรอง Stage1 นะคะ จูน Screaming Eagle ค่ะ แล้วก็ แคชบาร์ตัวรถเป็นของ HD นะคะสำหรับกระจกนะคะก็เป็นของ HD เช่นเดียวกันนะคะ การ์ด oil cooler ก็ HD ค่ะ นี่นะคะ Made in USA ค่ะ เครื่อง Milwaukee X 114 นะคะ แต่เป็นสเปค 1HD นะคะ คันเกียร์หลังเป็นของ HD เช่นเดียวกันค่ะ รถปี 18 นะคะ 115 ปีคือปี 18 นะคะ โลโก้เพจทั้งสองด้านค่ะ สวยงามมากนะคะ รถสวยเนียนๆเลยค่ะสำหรับสายสะสมจริงๆนะคะ สายจอดที่แท้ทรูเลยค่ะ ชุดสีเดิมทั้งคันนะคะ แผ่นป้ายทะเบียนด้านข้างเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับล้อหลังไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้ม 240 นะคะ หล่อๆเลยค่ะสำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินเจนค่ะมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับไลน์อยู่มุมบนด้านซ้ายมือค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ